ครับ สวัสดีชาวยูทูบนะครับ เรากำลังขึ้นไปอำเภอโนนดินแดงครับ ขึ้นเขาช่องตะโกครับเนี่ย สูงมากครับ สูงมาก
มันยิงยาวเลย เปียวสลานี่
สำคัญมีโค้งนะ
มันนายคือแต่รถไปแล้ว กำลังอย่างนี้เหรอ รถทัวร์
ถ้ามันไม่ค่อยมีโค้งอะ มันปื๊ดขึ้นเลยเด้อรถ ดูอะ ทางโคตรชันเลย ตอนมากับตาเบิ้มเด้ เห็นไอ้ข้าวสารอ่ะ คือเอาข้าวหลามมาแลกข้าวใช่ไหม แล้วข้าวกลับมาเต็มรถ <laughs> ก็จะอุ้มเป็นอื้ออื้ออื้อ
ตอนหัดก็บุญบุญกอบไว้ทำไม โอ้ ชนะนะ
เมื่อการ
ไกลเลย ไกลเลย รถชกที่ต่างหาก รถชกก็รถเจงคลูนดิ ไอ้กะ อร่อยกรอยก็จีตะปูกเนาะ หัดบาทไปทำไมวะ
ครับ เขาช่องตะโกครับ เขาช่องตะโก เรามาจากสระแก้วนะครับ มาดูรถนะครับ มาดูรถไถครับ เสี่ยเอให้ส่งมาดูรถไถ LC7 นะครับ ขำแล้วครับอันนี้ FC มี 47 SP ก็แนะนำมาได้นะครับ ไม่อยากหาเลยครับ อยากซื้อเลย
ไอ้คนตกดีอยู่บ้านนะ แต่มันไม่นอกนอก
ไปถึงโนนดินแดงแล้วครับ ตอนนี้ครับ ถึงเขาช่องตะโกครับ แถวบ้านมีแต่รถไม่คือ ต้องลงมาดูข้างล่างครับ แถวสระแก้วครับ
เนี่ย ติดต่อบุรีรัมย์
ผมไม่ตกเลยครับนี่ โนนดินแดงไม่ตกเลยครับ ตกอยู่แถวสระแก้วครับ เพราะว่าเขตบุรีรัมย์ครับ แล้งจัดครับ แล้งจัด นะครับ บุรีรัมย์ครับ มันเป็นบ่อนถ่ายรูปนี่ผมว่านะ
ไดโนเสาร์ นี่นะ เติมตะลุงนี่นะ มึงว่า เนี่ย ทูนตลอดกันแค่
นี่เขามาลงไปลงไหน ต้นมัน
แม่เลย แม่เลย
ถึงด่านหนองเสม็ดครับ ด่านหนองเสม็ดครับผม ครับ กำลังขยายไหล่ทางครับ
ชิดซ้ายหน่อย คิดว่าตรวจ คิดว่าเขาเอาไอ้ตรวจถึงนู่นเลย แต่กันนอก
เจอหลายคนตรงนี้เนี่ย เจอเยอะ หนองเสม็ด
ที่ว่าตรวจเจอ จะขึ้นด่าน
เขาดูหน้าเขารู้ ว่าคนเราเขาตู้เขาว่าอะไร เขาว่าไง
ไม่มีอะไรกิน
ไม่ใช่โดนแต่เรา
เอ็งมาเขาคนรถตู้เขาว่าอะไร จริงไอ้คนข้างหลังอะ เอ็งอยู่มองไงอยู่ข้างหลัง <laughs> เขาว่าอะไร ไอ้คนข้างหลังมันน่าสนเยี่ยว
ว่าตรอย ว่าไป ไม่แน่
ครับ ถึงแล้วครับ หนองเสม็ดครับผม อีก 21 โลครับ ถึงโนนดินแดงครับ อันนี้เราก็พากันเที่ยวครับ ปาร์ตี้นิดหน่อยครับ <laughs> ประมาณเลย
เพลงนั่นนี่
เรียบร้อย เข้ามาในเขตโนนดินแดงนะ
แล้วกินได้ดินแดงคนไม่จบเลยก็ไม่จบ ก็ต้องดาวโนนดินแดงก่อนก็จะลอง
เขต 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 เขตไหม เขตนี้ก็มีสับปะรดเลย เขตนี้โคตรเยอะเลยสับปะรด ไอ้
ปัญญาเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวดูซึมเรา 47 เลยเนี่ยนี่
น่าจะประมาณนั้น
แกก็เปลี่ยนราตูอยู่
เป็นหน้าฝน
เออ ก็แต่กีตาร์ ช่วงนี้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝนตกแล้วครับตอนนี้ เอาไม่ได้มาครับ ก็ฝากไลค์กดแชร์ช่องรถไถซิ่ง ก็ฝนก็เริ่มตกแล้วครับตอนนี้ ทีแรกไม่ตกนะครับ ช่วงขึ้นเขามาไม่ตก มาตกก่อนจะเข้าอำเภอโนนดินแดงครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม